เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 เวลา 17:30 น.ได้เกิดฝนตกและลมพายุพัดในพื้นที่ตำบลดอนช้าง และตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 459 หลังคาเรือน และสิ่งสาธารณประโยชน์ เสาไฟฟ้า ต้นไม้โค่นล้มทับเส้นทางสาธารณะ ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน และเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2563 เวลา 8:30 น.พลตรี ปราโมทย์ นาคจันทึก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 มอบหมายให้ พันเอก มานพ ไขขุนทด รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ลงพื้นที่ร่วมกับ นายสมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วน และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบภัย โดยบูรณาการร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และจิตอาสาพระราชทาน เข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในขั้นต้น และตรวจสอบความเสียหายเพื่อขออนุมัติงบประมาณให้ความช่วยเหลือต่อไป ในการนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้สั่งการให้จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็ว ช่วยเหลือประชาชนและยุทโธปกรณ์จำนวน 3 ชุด ออกให้ความช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับหน่วยทหารในพื้นที่ ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัย ตามนโยบายของพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผู้บัญชาการทหารบก ในเรื่องการช่วยเหลือประชาชนให้เกิดความรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ และกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน